สวัสดีค่ะ
ชื่อกานต์ครับ
ชื่อซานค่ะ
มาจากช่อง Bearhug ครับ
โอ้โหตั้งแต่มหาลัยแล้วค่ะ เป็นเพื่อนมหาลัยกัน
ครับผม อ่ามีปะวะ
ก็เขาเมื่อกี้
เออครับผม
เออเขาพูดติดปากกินอะไรดี
ไม่หิวคำนี้ติดปากสุดเลย
โอเค
เต่าครับ
หน้ามันเหมือนเต่า
<laughs> หน้าเหมือนเต่า ก็นี่หน้าไง ซานซาน
ซานก็หมีค่ะ ชาบู
ผมชอบกินหมูจุ่มน้ำ
มันได้ปะวะ
ก็คือชาบู อ่าชาดำยูสุ Bearhouse ครับ
ชานมไข่มุก Bearhouse ค่ะ
<laughs> ขายของ เอาหวยไปขึ้นเงินก่อน
เอาไปเปิดสาขาเพิ่มค่ะ ไปญี่ปุ่นค่ะ จะไปตามหาขนมอร่อย
ไปบ้านครับไปนอน พลังวาร์ปครับไม่ต้องรถติดปุ๊บปุ๊บประตูไปไหนก็ได้เนี่ย
ฉันอยากมีพลังอ่านใจคน จะได้รู้ว่าเขาคิดอะไร
ผมมีช่องเขามีช่องแล้วเราก็เลิกทำแล้วเราก็มารวมกัน
เป็นท่ามวยปล้ำเป็นท่าหมีกอด
ทีมงานคนหนึ่งที่ชื่อพี่คิมเขาคิดให้ครับ Bearhug แล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยเท่ดี
เฮ้ย ตอนแรกจะเป็นชื่อซานการโปรดักชั่น
ไม่มงคลไม่มงคล
ไม่ใช่เราสองคนล่ะอะไรเงี้ย ก็เลยคิดว่าเอาเป็นชื่อกลางๆดีกว่า จำได้ ตอนนั้นไปถ่ายงานวัดที่ตาก ชื่อชื่อคิดว่าอะไร
ใช่ เอ่อ ใช้เงินเท่าไหร่จนกว่าจะได้ตุ๊กตาหรือเปล่าไม่รู้จำไม่ได้ละ
เอ อ ใช่ใช่ ทำในสิ่งที่ชอบค่ะ
ทำในสิ่งที่ชอบครับ
ที่พี่เปิ้ลไปแกล้งพี่เปิ้ลนาคอนเอาแชมป์กินจุไปถล่มร้านพี่เปิ้ลยอดวิวเท่าไหร่จำไม่ได้
คนดังหนึ่งคนเหรอซองไฮเคียวอ่ะ
อ๋อทรงจุงกิแล้วกัน เฮ้
ก็เลิกคิดครับ
เฮ้ยเลิกคิดแล้วกลับมาคิดใหม่ใช่ไหม
มันไปทำอะไรเดี๋ยวมันก็โผล่มาเองครับ ลดน้ำหนักครับ ยากมาก
แล้วเกี่ยวอะไรกับการทำ YouTube
ก็แกกินเยอะอะ
เออว่ะ
ทำช่องกินอะ
เออใช่ใช่ใช่ ไม่อ่านค่ะ
ถ้าเจอคอมเมนต์ดีๆอะครับ
ก็ save เก็บ capture ไว้
เล่นเกมครับ
ออกจากบ้านค่ะ เดินห้างเดินทำอะไรก็ได้ก็ relax แล้ว ลงมือถ่ายทำ
ก็ลงมือทำได้แหละครับ
เป็นเพื่อนแล้วกัน
ไม่ไม่เพื่อนขนาดนั้น
ก็เรื่องของแกว่าฉันเอามา
อ๋อเอาครับ อ๋อนึกถึงธุรกิจแล้วกันครับเป็นเด็กรุ่นใหม่กำลังอินกับธุรกิจ
ฉันคิดว่าจะเป็นช่องที่ inspire ให้เด็กรุ่นใหม่ทำธุรกิจเขาจะมาเจอข้อคิดแรงบันดาลใจอะไรกับ Channel Bearhug นาย
ทุกวันนี้เพื่อนๆฝันอยากจะเป็นอะไรกันครับ
แต่ไม่ต้องตอบตอนนี้ก็ได้นะคะ ถ้าเกิดใครกำลังตามหามันอยู่ ก็ขอให้เจอในสิ่งที่ตัวเองชอบเร็วๆนะคะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ค่ะ มา follow your dream ได้ที่ True Digital Park ที่เดียวทุกความเป็นไปได้